ค่ะหลังจากที่เราแกะบักมะขามนี่ทิ้งไว้แบบ โดยที่บ่ต้องแช่น้ำนี่สีเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ สีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลโดยธรรมชาติ โดยที่เราบ่ต้องใส่สีเลย เพราะว่าการที่เราสิเฮ็ดมะขามแช่อิ่มนี่เราต้องการสีธรรมชาติแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้เนาะ จั่งสิดูสวยงาม แต่ถ้าเกิดเราสิเฮ็ดมะขาม มะขามดองนี่เราต้องเฮ็ดปอกแล้วเราต้องแช่น้ำให้มะขามนี่มีสีลักษณะนี้ เพราะว่าเราสิต้องใส่สีผสมอาหารสีเหลืองเนาะ ถ้าเกิดว่ามะขามแช่อิ่มนี่สิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกับยายดาอีกแล้วค่ะ ยายดากับช่องยายดาพาเพลิน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำมะขามแช่อิ่มค่ะ หลังจากแล้วมันแล้วหยังแล้วเนาะ หางานเฮ็ดพี่น้อง ไปค่ะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำของเราค่ะ มะขามแช่อิ่ม มะขามดองค่ะทุกคน วัตถุดิบของเฮาค่ะทุกคน มะขาม มะขามยักษ์เนาะ ตัวหน่วยใหญ่ๆ อยู่นี่ก็สิประมาณหกสิบกิโลเนาะ เข่งนี่ สองสามเข่งนี่ เฮ็ดเบิดมื้อละพี่น้องมื้อนี้ แต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ประมาณหกสิบกิโล หาผู้ซอยก็บ่มีมื้อนี้ผู้ซอยหนีเบิดทุกคนเลย ขั้นตอนการเฮ็ดเราก็บ่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่ายายดาสิบ่แกะ เราสิเอาไปลวกน้ำร้อน ลวกน้ำร้อน ลวกน้ำเดือดประมาณ ทิ้งในไว้ในน้ำเดือดประมาณสองนาที เราก็เอาจะมาพักไว้ในน้ำเย็น เราก็จั่งมาแกะ ไปค่ะ ไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะทุกคน ค่ะ เราก็จะเลือกลูกที่มันนั่น ไปลวกในน้ำร้อน เลือกไปลวกในน้ำร้อนที่เราต้ม ต้มน้ำเดือดไว้ ก็จะทิ้งมะขามลงประมาณสองนาที เพราะว่าผิวของมะขามนี่มันหลุดออกได้ง่ายๆ จั่งสิบ่เสียเวลาในการที่เราต้องมาแกะ เพราะว่าเราทำส่วนหลายเนาะ เราเฮ็ดส่วนหลาย คันเราสิมานั่งแกะอยู่มันก็บ่ทัน ค่ะ มะ บักขามที่เรานำมาแช่อิ่มนี่ สิต้องเป็นลักษณะที่ว่า แก่ได้ที่ ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าแก่เกินไปนี่ เม็ดข้างในเขาสีดำนี่ เวลาเรามาเฮ็ดนี่ อาจสิเฮ็ดให้เนื้อเขาเละได้เนาะค่ะ วิธีการเลือกบัก บักขามของเราก็คือ เราสิเบิ่งสีผิว สีผิวของเขา สิมีลักษณะเขียวอมน้ำตาล เขียวอมน้ำตาล คือใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าบักขามที่มีลักษณะเป็นขาวอมน้ำตาลนี่ ถือว่ามันแก่ แก่เกินไปแล้ว เราจะเอามาทำมะขามดองหรือแช่อิ่มบ่ได้ เพราะว่าแก่ แก่เกินไปแล้ว เวลาเรามาลวกน้ำร้อนนี่ เนื้อเขาก็จะเปื่อยเละไปเลย ก็จะบ่สามารถเฮ็ดได้ค่ะ ค่ะ เราจะ เราก็ใส่ จะใส่บักขามลงไปในน้ำเดือด น้ำที่เรา ต้มไว้จนว่าเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าขั้นตอนการที่เราลวกนี่ เราต้อง เราต้องจับเวลาให้ได้เดะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่ซั้น คันนั่น คันเกินเวลาประมาณเกินสองนาทีไปนี่ก็อาจสิเฮ็ดให้บักขามเรานี่เละได้ บักขามเราสิบ่สวย มันอาจสิเละได้ บักขามคันเกิดว่าเละแล้ว เวลาเราไป ไปแช่อิ่มหรือว่าไปดองนี่อาจ มันก็จะเปื่อยได้ เราจะสังเกตผิว ผิวบักขาม มันจะออกสีน้ำตาล ถ้าเกิดว่าได้ที่แล้วก็จะออกสีน้ำตาล เราก็ยกลงได้เลย น้ำที่เราต้มไว้นี่ต้องเดือดจัด เราจั่งจะเอามะขามลง ครบเวลาแล้วค่ะทุกคน เราก็ใส่ตะแกรงตักออก ตักบักขามออก ไปพัก พักในน้ำเย็น นี่ค่ะมะขามเราเปลี่ยนสีละ ขั้นตอนนี้ต้องรีบ จะตักมะขามออก ไป แช่ในน้ำเย็น พักในน้ำเย็นไว้ เราจั่งจะมาปอกทีหลัง ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งของการทำมะขามแช่อิ่มทุกคน ขามแช่อิ่มมะขามดอง เพราะว่าถ้าเราเวลาเราบ่แม่นนี่ มะขามเราเละได้ มะขามเปลือก สังเกตว่ามันได้ที่บ่ได้ที่ก็คือเปลือก มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลนิดๆ ไม่ขาดไม่เกินสองนาทีค่ะทุกคน ค่ะ สูตร สูตรนี้คือเป็นสูตรที่เราเฮ็ดปริมาณหลายเนาะ เราต้องลวกค่ะทุกคน เพราะว่าเราเป็นสูตรที่เฮ็ดขายนี่ เราลวกแล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ มันสิทำให้เราแกะง่ายขึ้น ค่ะ ขามเราสิร่อนออกจั่งซี้เลย เฮ็ดให้เราแกะง่ายขึ้น โอ้ย หักจ้อย <laughs> ยังถนอมบ่ให้หักอยู่ เป็นได้มาลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าเราสิเอาขึ้นพักไว้เลย เราสิบ่แช่น้ำ เพราะว่าเราอยากได้สีสัน เราสิเฮ็ด เฮ็ดเป็นมะขามแช่อิ่มเนาะ เราอยากได้สีสัน เกิดว่าเราล้างปอกแบบนี้แล้วเราเอาพักขึ้นไว้เลย สี สีเขาจะ ก็จะเปลี่ยนโดยธรรมชาติจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเลย เราบ่ต้องได้ใส่สีผสมอาหารหยัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าแช่อิ่มเราต้องเอาขึ้นพักไว้ โดยแบบบ่ต้องแช่น้ำ แต่ว่าคันเกิดว่าจะดองน่ะ เราต้องเอาแช่น้ำไว้ เพราะว่าบ่ซั้นมะขาม มะขามเราสิเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนาะ ผิวมันจะบ่สวยถ้าเกิดว่าเราดอง เพราะว่าเกิดเราดองนี่เราต้องใส่สีผสมอาหารให้มันออกสีเหลืองเหลืองนิดหน่อย แต่ว่าคันแช่อิ่มนี่ เราต้องการให้เขาสีเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลโดยธรรมชาติ เราก็เอาขึ้นพักไว้โดยบ่ต้องแช่น้ำ ทุกคน ขามเราก็จะปอกง่ายขึ้น แต่ว่าขั้นตอนการที่เราลวกบักขามนี่ คือขั้น ขั้นตอนสำคัญ ในการเฮ็ดมะขามแช่อิ่มเลยล่ะ เพราะว่าเกิดว่าเราจับเวลาบ่ได้ กะบ่ถูกนี่ มะขามเราก็จะเละไปเลย เฮ็ดให้เราเสียของเสียเวลาเนาะ อืม ทุกคน สวยงาม หาถุงมือบ่ทัน ลุยแบบลูกทุ่งเลยค่ะทุกคน เกิดว่าเรา เราเฮ็ดกินธรรมดานี่ก็ เราสามารถแกะสดสดก็ได้ แต่ว่านี่เราเฮ็ดส่วนหลายเนาะ ยายดาเฮ็ดส่วนหลาย หกสิบโลก็สิเฮ็ดอยู่เบิดมื้อล่ะมื้อนี้ แกะบักขามอยู่เบิดมื้อล่ะมื้อนี้ ฝั่งนี้มันบ่ออก เราต้องหามีด ต้องมีมีด มีดปอกผลไม้มาแกะ เอาไว้ก่อน เอาตัวที่มันปอกง่ายง่าย อืม สวยงามค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วในขั้นตอนการนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการแช่อิ่มและดองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะหลังจากที่เราแกะบักมะขามนี่ทิ้งไว้แบบ โดยที่บ่ต้องแช่น้ำนี่สีเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ สีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลโดยธรรมชาติ โดยที่เราบ่ต้องใส่สีเลย เพราะว่าการที่เราสิเฮ็ดมะขามแช่อิ่มนี่ เราต้องการสีธรรมชาติแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้เนาะ จั่งสิดูสวยงาม แต่ถ้าเกิดเราสิเฮ็ดมะขาม มะขามดองนี่ เราต้องเฮ็ด ปอกแล้วเราต้องแช่น้ำให้มะขามนี่มีสีลักษณะนี้ เพราะว่าเราสิต้องใส่สีผสมอาหารสีเหลืองเนาะ ถ้าเกิดว่ามะขามแช่อิ่มนี่สิเป็นสีนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาลงแช่ในน้ำปูนใสค่ะ แช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง น้ำปูนใส แช่ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นมาแช่น้ำเกลือต่อ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนน้ำเกลือ หลังจากหนึ่งคืนแล้วเราจั่งสิเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ในน้ำตาล ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ สำหรับคลิปมะขามแช่อิ่มนี่ยายดาขอตัวลาทุกคนไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ